ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นรักต่างวัย ฝันเห็นรักต่างวัยระหว่างผู้หญิงแก่ กับชาย หนุ่ม ฝันเห็นรักต่างวัยระหว่างผู้หญิงแก่กับผู้ชายหนุ่ม แปลว่าอะไร ฝันเห็นรักต่างวัย ฝันเห็นรัก ต่างวัย ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยคือท่านน่ะ มีความโกรธ ท่านมีความโกรธใครบางคนอยู่ ท่านมี ท่านน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลอยู่ตลอดเวลานะ ภายในเจ็ดวันเนี้ย จะมีเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว จะมีเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วติดต่อมา ท่านมีดวงจะตั้งครรภ์ ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง จะมีเพศตรงข้ามติดต่อมาหา หน้าที่การงานของท่านจะมีความก้าวหน้าดีมาก ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน ถ้ามีการตั้งครรภ์น่ะ ใบนี้จะได้ลูกสาว ท่านมีเกณฑ์จะตั้งครรภ์ได้ลูกสาว เลขนำโชค ห้า สอง ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิป